บนโซเชียลแชร์ 5 วิธีบอกลาแก้ขอบตาดำคล้ำเป็นหมีแพนด้า ทั้งประคบด้วยแอปเปิล ไข่ต้ม แตงกวา ถุงชา และน้ำแข็ง ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลครับ 5 วิธีบอกลาขอบตาดำคล้ำนี่จริงไหมครับ
ต้องบอกว่าจริงบางส่วนใช้ได้ผลบางส่วนนี้ส่วนหนึ่งจะเป็นแก้เรื่องตาบวมจากการอดนอน
อาจารย์อธิบายหลักการเรื่องผิวหนังรอบดวงตา
ผิวหนังบริเวณรอบดวงตาเรา มันประกอบไปด้วยหลายอย่าง มันประกอบไปด้วยเส้นเลือด แล้วก็ประกอบไปด้วยเม็ดสีบางอย่าง เวลาที่เราอดนอน หรือว่าบางทีเราเครียด ผิวหนังเราจะขาดน้ำ แล้วก็บางทีเนี่ยทำให้เส้นเลือดมันขยายแล้วมันเห็นชัด มันเลยเห็นเหมือนเป็นดำๆ เอาง่ายๆเลย ถ้าเอาอะไรก็ตามที่เย็นๆ มาวางบนผิวหนังตำแหน่งใดๆก็ตามที่บาง เส้นเลือดมันจะหดตัว พอเส้นเลือดมาหดตัว ผิวหนังจะดูเหมือนขาวขึ้น แบบเดียวกันกับที่เวลาเรากดที่แขนเนี่ย พอเราไล่เส้นเลือดออกไปผิวหนังมันก็จะดูขาวใสขึ้น
สำหรับ 5 วิธีแก้ขอบตาดำคล้ำ วิธีแรก ประคบด้วยแอปเปิ้ล
จริงๆแอปเปิลมีส่วนผสมของกรดผลไม้อยู่ ถ้าสังเกตดูบางคนให้วางพวกแบบว่าผลไม้รสเปรี้ยวๆนิดนึงเป็นส้มหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นมะนาวนี่อาจจะแสบตามากเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแอปเปิลนี่มันก็จะมีรสเปรี้ยวเล็กๆ ซึ่งมันก็คือมีกรดผลไม้อยู่ กรดผลไม้ก็จะทำให้ผลัดเซลล์ผิวทำให้เห็นสีผิวที่จางลง แถมความเย็นของมันก็อาจจะทำให้เส้นเลือดบริเวณรอบดวงตาเนี่ยหดตัว อันนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยทำให้สีผิวดูเหมือนจางลงเล็กน้อยได้
วิธีที่ 2 ประคบด้วยไข่ต้ม
อันนี้น่าจะช่วยเรื่องการบวมได้ แต่เรื่องการดำเนี่ยหมอคิดว่าไม่ช่วยค่ะ แต่การใช้วัตถุอุ่นๆร้อนๆแบบทนได้ค่ะ มาประคบแถวๆรอบดวงตา ก็จะทำให้เหมือนกับการบวมที่เกิดจากการคั่งของน้ำเหลืองบางอย่างหายไป เพราะเวลาที่เราใช้อะไรที่อุ่นๆหน่อยมาเลี้ยงมาโดนผิวหนังเราเนี่ยเส้นเลือดมันจะขยาย มันก็จะสามารถทำให้การไหลเวียนบริเวณนั้นดีขึ้น เทคนิคนี้น่าจะดีจากเวลาเราดูซีรีส์เยอะๆแล้วเราร้องไห้ตาบวม อันนี้น่าจะเป็นเทคนิคที่ถือว่าใช้ได้อยู่
วิธีที่ 3 ประคบด้วยแตงกวา
ต้องบอกว่าจริงบางส่วน เพราะว่าในแตงกวาเองก็มีกรดเป็นกึ่งกรดผลไม้เล็กๆ ก็อาจจะช่วยเหมือนกับเลยเมื่อเราทากรดนิดๆหน่อยๆ ก็ทำให้สีผิวมันดูจางลง แต่มันไม่ได้จางไปได้ถาวร ยิ่งพวกที่แบบแช่แข็งก็จะทำให้ผิวดูสบายขึ้น ความเย็นก็จะช่วยทำให้เส้นเลือดมันดูหดตัวลง เวลาผิวเราที่มีเส้นเลือดหดตัว มันทำให้ดูมันใสขึ้น แต่ลักษณะนั้นจะไม่ได้อยู่ถาวรนะคะ มันก็จะอยู่แค่ชั่วคราวจนความเย็นมันหายไปผิวหนังก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้
วิธีที่ 4 ประคบด้วยถุงชา
อันนี้ก็ช่วยเรื่องเส้นเลือดเช่นเดียวกันนะคะ อะไรเย็นๆก็ตามมาวาง แต่ถามว่าจะมาช่วยในแง่ทำให้ตาใสขึ้นไหมอาจจะไม่ แต่ชาหรือใบชาบางทีเนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระบางอย่าง ที่อาจจะช่วยเรื่องเม็ดสีได้อยู่อย่างมากสุดก็ได้ผลน้อยแค่นั้น
และวิธีที่ 5 ประคบด้วยน้ำแข็ง
อันนี้ไม่ได้ผลน้อยสุด แล้วแถมยังอาจจะเย็นเกินไปด้วย แอปเปิลแตงกวามันยังมีสารพวกกรดผลไม้ที่อาจจะช่วยทำให้ผลัดเซลล์ผิวได้บ้าง แต่ว่าถามว่าความเย็นมันทำให้ดูรู้สึกสดชื่นไหมอันนี้ใช่ ทำให้เส้นเลือดรอบๆดวงตาดูหดตัวลง ใช่ แต่คิดว่าพอทันทีที่ความเย็นหายไป สีผิวก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อาจารย์ยังมีคำแนะนำเรื่องขอบตาดำ
ขอบตาดำหรือเบ้าตาดำมันเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ มันเกิดได้จากทั้งสีผิวรอบดวงตาเราเอง เกิดจากการเป็นภูมิแพ้ เกิดจากการที่ผิวหนังเราขาดความชุ่มชื้น หรือเกิดจากการที่ผิวหนังเราบางลงตอนเรามีอายุทำให้เห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนังชัดเจนขึ้น ดังนั้นก่อนที่เราจะเลือกใช้วิธีอะไรในการรักษาควรจะต้องดูก่อนว่าจริงๆผิวเราดำจากอะไร ถ้าผิวเราเนี่ยดำจากตัวเม็ดสีเอง บางทีการทา eye cream ที่มีส่วนผสมอะไรก็ตามที่ทำให้สีผิวรอบดวงตาจางลงอันนี้จะช่วยได้ แต่ถ้ามันเป็นจากผิวที่บางลง หรือเป็นจากเบ้าตาเป็นจากโครงสร้างของตาเอง บางทีพวกนี้อาจจะต้องใช้การฉีดฟิลเลอร์มาช่วยได้บ้าง หรือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ บางทีอาจจะต้องรักษาภูมิแพ้ก่อนด้วยนะคะ พวกนี้รอยคล้ำดำๆใต้ตาถึงจะเริ่มดีขึ้น
แต่สรุปแล้ว 5 วิธีแก้ขอบตาดำนี่เป็นยังไงครับ
หมอคิดว่าเราแชร์ต่อได้ แต่ถ้าอยากจะให้มันถูกต้องจริงๆ อาจจะต้องพูดว่าเหมือนกับเป็น 5 วิธีที่ช่วยทำให้ตาชุ่มชื้นขึ้น รู้สึกสบายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าให้บอกว่าโอ้โหใช้แล้วตาจะหายดำเลย อันนี้หมอคิดว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เข้าใจและคาดหวังตามข้อเท็จจริง ช่วยให้สิ่งที่เลือกใช้เกิดประโยชน์ได้จริงนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ก่อนแชร์ต้องชัวร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม